สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับแป้งแซบแซบวันนี้นะคะแป้งต้องขออนุญาตสงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่วัดค่ะใช่ค่ะวันนี้นะคะแป้งจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระที่วัดโพธิ์นะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าวัดโพธิ์นะคะเป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะในด้านของนักท่องเที่ยวนะคะที่มาชมวัดโพธิ์นะคะติดอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้ค่ะพอไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเวียดนามค่ะอาหารเวียดนามนะคะที่แนะนำจากไกด์มิชลินนะคะ Hello guys, welcome to Pangsabsab. I'm here in Wat Pho, the temple in Bangkok. If you come to Bangkok, you should visit Wat Pho because Wat Pho is kind of famous temple in Bangkok. And then we are going to eat Vietnamese food. ก่อนที่จะไปกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แป้งนะคะ Hey guys, don't forget to subscribe, like and share. เพื่อนๆคะเดี๋ยวแป้งไปซื้อตั๋วบัตร บี ที เอส ก่อนนะคะ พอดีเอาลืมเอาบัตรแรบบิทมาด้วย เลือกโซน เราจะไปที่อโศก พร้อมพงษ์ไปอโศก สิบหกบาท อืมทางสุขุมวิทไปขูดนี่นะจ๊ะ เราจะไปลงที่อโศกแล้วก็ไปต่อใต้ดินนะคะ ถึงอโศกแล้วก็ลงทางออกที่สามไปต่อ เอ็ม อาร์ ที กันค่ะ นี่นะคะลงใต้ดิน จะซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะคะ ใต้ดินนี่นะคะปุ๊บเลือกสถานีก่อน สุขุมวิทไปสนามชัยสามสิบห้าบาทเด็ด ใส่ผักลงไป อันนี้กินไหมรถไฟใต้ดินเลยนะคะ ไปที่สนามชัย เดี๋ยวรอใต้ดินก่อนนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะแล้วค่ะ เวลานี้ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ สนามชัย
สถานีสนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว The platform.
ถึงแล้วนะ เดี๋ยวลงไปก่อนนะจ๊ะ พอเพื่อนๆขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทางออกหมายเลขสองค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ โรงเรียนวัดราชบพิตรค่ะ นี่นะคะ ขึ้นไปตรงนี้
บรรยากาศแถวนี้ก็ slow life มากค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ บ้านสวยมาก บ้านแบบสมัยเก่าอะค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ
ด้านหลังเราก็จะเป็นวัดโพธิ์นะคะเพื่อนๆ
โพนะคะ
แล้วก็เข้าไปด้านนี้ ทางเข้าวัดโพธิ์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่วัดนะคะก็เปิด แปดโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะ ปกตินะคะ วัดโพก็จะเปิด แปดโมงนะคะ ถึงหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ
เพื่อนๆคะวัดโพธิ์ก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ แถมทางยูเนสโกนะคะ เพื่อนๆยังขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกของโลกด้วยนะคะ ในส่วนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ อยู่ด้านในแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าเขาก่อสร้างนะคะเพื่อนๆคะ ก่อนที่จะเข้าไปในวัดนะคะ ก็ควรที่จะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นทางเข้านะคะ ถอดรองเท้าก่อนเพื่อนๆคะ เราจะเริ่มต้นตรงทางเข้านะคะ เราก็จะเห็นด้านพระเศียรของพระนอนนะคะ พระนอนนะคะ ที่วัดโพธิ์ก็เป็นพระนอนที่ยาวอันดับสามของประเทศไทยเลยนะคะ ความยาวของพระนอนนะคะ ก็มีความยาวถึง สี่สิบหก เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านหน้าค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะเพื่อนๆแป้งก็ไปทำกันบ้านมาบ้างนะคะ ส่วนในด้านของศิลปะพระปรางสายญาตินะคะ ก็เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยค่ะเพื่อนๆ จากทางด้านหน้านะคะ ที่แป้งบอกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านพระเศียรนะคะ เดี๋ยวแป้งจะพา เดินไปสุดทางนะคะ เราก็จะพาไป เจอกับพระพุทธไสยญาติด้านพระบาทนะคะ ค่ะเพื่อนๆ พระนอนใหญ่มากเลยนะคะ ถ่ายรูปก็ไม่หมดค่ะ หลังแป้งนะคะก็จะมีคนมากราบไหว้พระนอนนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ เพื่อนๆคะคติของการสร้างพระนอนในสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็คือเพื่อให้พระพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้ตระหนักถึงความตายนะคะ ที่ไม่มีใครสามารถหนีพ้นได้นะคะ แม้แต่พระพุทธเจ้าค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะ ควร ไม่ควรที่จะตั้งมั่นอยู่ในความประมาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่สามค่ะ เพื่อนๆไปชมพระพุทธไสยญาติด้านพระบาทกันนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เพดานนะคะเพื่อนๆ ลวดลายไทย ศิลปะสวยมากค่ะ ก็มีคนมากราบไหว้นะคะ เพื่อนๆคะ เขาก็จะมีป้ายบอกว่า ห้ามจับนะคะ แล้วก็ระวังสิ่งของคนล้วงกระเป๋าดีๆนะคะ ด้านหลังแป้งนะคะ ก็เป็นพระพุทธไสยญาติด้านพระบาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ พระพุทธไสยญาติด้านพระบาทก็ถือว่าเป็นศิลปะ ที่ทรงคุณค่าของ ประเทศไทยเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ความยาวนะคะ ว่าพระนอนนะคะยาวแค่ไหน เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆไปใส่บาตรนะคะ บาตรก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด บาทนะคะ คืนนะคะก็ไปทำการบ้านมาบ้างนะคะ ก็ไปอ่านมานะคะ สมมติว่าเราใส่บาตรนะคะ เกินนะคะ เราก็จะเหลือกินเหลือใช้ค่ะ แต่ว่าถ้าใส่บาตรพอดีนะคะ ก็จะพอกินพอใช้นะคะเพื่อนๆ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้บริจาคทำบุญตักบาตรนะคะ เดี๋ยวแป้งขออนุญาตไปใส่บาตรก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการใส่บาตรตรงนี้ก่อนเลยนะคะแป้งใส่บาตรเสร็จแล้ว เหลือด้วยนะคะ แสดงว่าเหลือกินเหลือใช้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราก็ไปถามพี่เขานะคะว่าเหรียญที่เหลือค่ะทำยังไงดี สมมติว่าเราใส่ไม่หมดนะคะ พี่ก็บอกว่าใส่ตรงที่บาทสุดท้ายได้เลยนะคะ ดีแล้วนะคะ จะได้เหลือกินเหลือใช้ พี่เขาบอกก็ใส่นี่นะเดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้บูชาพระนอนนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตกันก่อนนะคะ เพื่อนคะ เราก็มีของขวัญจาก The White House ด้วยนะคะ ด้านนี้ นี่ค่ะ ก็จะมีประธานาธิบดีนะคะ มาเยี่ยมประเทศไทยด้วยค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆเดินชมนะคะ เจดีย์ด้านในนะคะ เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าเจดีย์ที่วัดโพธิ์นะคะ เป็นเจดีย์ที่มีจำนวนมากที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า องค์ค่ะ
เจดีย์ที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ศรีราชการค่ะ เดี๋ยวแป้ง
ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนใช้ได้อยู่นะคะ เข้าไปกันเลย ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ปกตินะคะ วัดโพธิ์ก็จะมีคนเยอะมาก ตอนนี้เขาก็พากันซ่อมแซมอยู่นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็เหมือนกับซ่อมแซมอะค่ะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆบรรยากาศก็ สวยดีค่ะเย็นๆ ไม่ร้อนมาก นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมาที่วัดโพธิ์นะคะก็อย่าลืม นวดไทยนะคะเพราะว่า ต้นกำเนิดของการนวดไทยนะคะก็มาที่มาจากวัดโพธิ์นะคะ เขากำลังสร้างพิพิธภัณฑ์นวดไทยด้านนี้ ตอนนี้นะคะเขาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ พิพิธภัณฑ์นวดไทยนะคะก็ถือว่า เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะ ทางด้านยูเนสโกนะคะก็ได้ ประกาศขึ้นทะเบียนรับรองนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ น่าภูมิใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ เราจะเดิน ไปไหว้ พระเจดีย์กันนะคะ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้าง กันเยอะอยู่ค่ะ เพื่อนๆมาก็อย่าลืมตามหา พระเจดีย์สี่ราชการกันนะคะ ด้านในนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น พระเจดีย์ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะว่าพระเจดีย์สี่รัชกาลอยู่ที่ไหนแต่ว่า แป้งต้องไป กินข้าวก่อนเพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันพอดีนัดไว้อะค่ะ ไม่มีเวลาพาหา ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแล้วนะคะ ตะวันใกล้ตกดินแล้วสวยมาก ค่ะ แต่ว่าถ้ามาตอน แดดๆเยอะๆกว่านี้แสงจะสวยกว่านี้นะคะ ด้านนี้ก็สวยมากเลยค่ะ พระเจดีย์ค่ะ สำหรับจุดเด่นนะคะที่วัดโพธิ์ทำไมถึงมีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ศิลปะนะคะ ในวัดโพธิ์ก็จะเป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะ หลายยุคหลายสมัยนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ แป้งจะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป กราบไหว้พระพุทธเทวปฏิมากรนะคะ ด้านนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ด้านนอกก็ ยังมีเจดีย์อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านนี้ก็มีเจดีย์ เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เงียบสงบค่ะ บรรยากาศก็เงียบสงบมากค่ะ เข้าไปด้านนี้กัน ตอนเย็นๆก็เงียบสงบดีนะคะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ มีแป้งอยู่คนเดียวค่ะ แนะนำให้มาตอนเย็นๆก็ดีนะคะ จะได้ไม่ร้อนเนี่ยนะคะ ตะวันใกล้ตกดินแล้วค่ะ เราไปเข้าไปข้างในกันนะ เสียงนกก็ร้อง ใครเคยมาด้านนี้บ้างคะ แป้งก็ไม่ค่อยได้มาด้านนี้เท่าไหร่ ส่วนมากจะ อยู่ด้านหน้าแล้วก็ เยี่ยมชม เจดีย์ค่ะ ด้านในนะคะก็เป็นพระพุทธเทวปฏิมากรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าจะปิดแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆด้านใน เดี๋ยวเข้าไป กราบไหว้บูชานะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ ใกล้ปิดแล้วนะคะ เราไม่อยากที่จะ อยู่นานเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวต้องขอไปก่อนนะคะ ทางออกนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อเลยนะคะ
ถึงร้านแล้วค่ะ Tonkin Annam ค่ะ
ข้างในร้านก็จะเป็นร้านไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นี่นะคะก็เป็น Michelin Guide การันตี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ร้าน Tonkin Annam แล้วนะคะ ร้านอาหารเวียดนามนะคะ ที่เจ้าของเป็นคนเวียดนามค่ะ เราก็สั่ง Nem Nuong ไปนะคะ ไปดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน Nem Nuong ของเราก็มาแล้วจ้า เซตหนึ่งก็เหมาะพอดีมากค่ะสำหรับหนึ่งท่านนะคะ ราคาก็ประมาณ สามร้อยสิบ บาทค่ะ
อันนี้
Asia Cultural Center
เป็นแบบนี้
เอ ซี ซี
อืมอืม เพราะว่าอยู่ตอนไป
เออ
แล้วตอนนั้นเธอทำโปรเจกต์อะไรส่ง
ละครจริงส่งละครที่คณะ
อืม
แล้วก็ซ้อมก็ไม่ได้สตูดิโอก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่โชคดี mentor เรามีมีมี theater group ของเขาเอง
อ๋อ
เขาก็เลยดึงหมายถึงว่าเขาก็เลยดึงเราไปช่วยใน theater production
อ๋อเราก็
แป้งไม่ต้องห่อน้ำเลยค่ะ
เขาเขาก็ให้เราไปอะไรเออก็เลยสบายเลยก็ก็อยู่ตั้งแต่ audition อะ audition rehearsal จนเล่นเล่นจนจบอะแล้วพอกำลังจะ
Nem Nuong
transfer ไปไป production อื่นเพราะเขามีสี่ production ตอนนั้นนะที่มันที่มัน
ขนม
restage แล้วก็เปลี่ยนนักแสดงแล้วก็สี่โรงแต่ของเราเรื่องแรกเล่นก่อนกำลังคือเรื่องต่อไปอะกำลังจะเข้า
เอ่อ เส้น แล้วก็ใส่พริก
ซ้อมอยู่กำลังจะ run through แล้วเข้าก็มีคนติดโควิดก็เลยอดเลยจบเสียดาย
กระเทียม
เสียดายมาก
ก็ก็เลยเลิกเลิกแบบเลิกอะ ก็เลยอยู่บ้าน
เออ สรุปว่า exhibition ที่เธอไปดูอะที่มันเป็น
กล้วย
Light and Color อะไรแบบนั้นใช่ไหม
เออเออเออใช่
ครูเราเป็นคนทำ
เอาจริง
ชื่อชินเจฮี
อ่า
ครูเราเป็นคนที่ทำบริษัทที่เกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย
ผัก
อ๋อ
มัลติมีเดีย ตอนนี้เขาเปิดบริษัทเขาเองแล้ว
น้ำจิ้ม
ว้าว
เออเรายังถามครูเลยมีงานให้เราทำไหม
อืม เออ
น้ำจิ้ม
อยากไปทำมากเลยอะอยากไปมากครูประมาณสี่อาทิตย์
เออ เออ เออ
เราก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเมษาไปได้
ห่อ
อืม
จะไปคุยต่อ
แล้วก็กิน
เผื่อแบบได้งาน
ไปสิ
ไปแน่ทีนี้ไปแบบไม่หันหลังกลับเลยที่การสอนเขาคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่า
เต็มปากเลยโทษทีขออนุญาตไปกินก่อนนะ
สมมุติว่าเรียนตอนบ่ายสาม
อาหารที่นี่ก็อร่อยสมคำล่ำลืออยู่นะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ เพื่อนๆคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมถ้าสนุกก็ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเราเป็นห่วงด้านหลังก็จะเป็นวัดโพยามค่ำคืน Have a wonderful day. Bye bye.
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของวัดโพธิ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็วัดอรุณตอนกลางคืนค่ะ